สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้มาอยู่กับทีมงาน บุญรอดดำทีม ขุดสระครับงานใกล้จะจบแล้ว วิ่งกัน2คันครับปากบ่อ มีบอกต่อซูโม่ แล้วก็มีรถ อาบังครับ เดี๋ยวมาดูหัวหน้าแม็กดันก่อน วิ่งไปทางนี้ได้ปะ มาดูสายลั่น ใช้คูโบต้า L47 แรงครับ 4708 อันนี้ถมสาครับ โอ้เดี๋ยวมาดูด้านบน โอ้ใช้ ดินเยอะเหมือนกันครับประมาณ200-300 เที่ยว แย่แล้วรถไถดันไม่ทันครับ อาบังมาแล้วครับ ดำตรงไหน โอ้เสียเต้ย เสียเต้ยขุดครับ อ่ะรอยจมแน่นอน <laughs> ไอ้คันนี้ ล้อหน้าจมแน่นอน อ่ะมี คนคอยแจกตัวเซมากุเตครับ วิ่งกัน3คันครับ สลับกันวิ่งปกติมีอยู่7 คันถึง8 คัน อันนี้ วิ่งกัน3 คันก่อนครับน่าจะ10 เที่ยวแล้วก็จอด โอ้ แต่ ส่งสัญญาณ โอ้ ขึ้นไปเลยครับ มาแล้วครับรถรอ เจ้าของคนขับแมคโคร เสียเต้ย เสียตันดัมซิ่งครับ โอ้ ลั่น กระจกแปลงมาหมดแล้วครับขากระจก แปลงมาอยู่ด้านหน้าหมดแล้ว โอ้ดัดได้สวยมาก ตีท้าย ชอบแต่รถไถ เสียงมันลั่นดี อ้าวเปลี่ยนท่ออีกแล้ว เท่าแก่ก็สั่งแล้วครับ อันนี้ก็สายร้อนครับ แทงหวย โอ้ยเท่าแก่หลอกกินได้นี่ แทงไม่ถูกหรอกเท่าแก่ขายหวย เฮ้ยตัวไหนตัวไหน ไม่ซื้อป่ะ เนี่ย เอ๊ะไปหาขาย อย่างนี้จริง อันนี้ก็แพ้ร้อน จะซื้อตัวไหนบอกไหม
นี่
ไม่มีวะ ไม่มีครับ วันนี้หวยออมสินออก งานใกล้จะจบแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงไมโคร ขุดลึกไหม โอ้ดินไม่เปียกเลยนี่ เอ้าดับ เครื่อง 195 แรงครับ ล็อกกี้คันนี้ กั้นน้ำเลยครับ ฝนตก ขุดน่าจะขุดแค่นี้แหละ เอาสุดบูมเลยครับ PC 130-8ทีมงานบุญรอดเขาใช้ คันนี้เลยครับ ป้ายแดง 4 ปี หมดงวดแล้วครับ รถยังกิ๊กอยู่เลย อ่ะ เสียงแต่ดังมาก แบบนี้ หกล้อเขาได้ยิน เสียงดังฟังชัดครับ แตรเก่าเสีย โอ้โห ลองดูน้ำ มันร้อนหรือเปล่าวะ เสียเต้ยเจ้า ล้างพุงกีไปด้วย ขุดไปด้วยครับ <laughs> ชอบแต่กระจกเขาเยอะแยะไปหมดเลย กี่บานไม่รู้ นาซา คล่องครับ เสียเต้ย ชำนาญการมาก ศิษย์ป่าแดงครับ ไม่กี่ปีเอง ขุดสระเป็นดึง slope ขุดได้สวย อ่านเกมออกหมดแล้วครับ คนนี้ ขุดยังไงมายังไง อีกไม่นานครับขั้นเทพเลย วัยรุ่นสร้างตัวครับ เสียเต้ย แต่ลูกหนึ่งนะ มีครอบครัวแล้วครับ มีลูกหนึ่งคน อนาคตไกลเขามี6 ล้อหนึ่งคันครับคันนี้เลยครับ แล้วก็รับจ้าง ขับแมคโคร อันนี้เขาให้วันละ600ถามเถ้าแก่แล้ว อันนี้ก็จ้างเขา300เหมือน คันนี้เหมือนฟรี เหมือน ไม่ต้องขับ ก็ได้ตังค์ เอาคันนี้มาจ่าย300 <laughs> แบ่งจากแมคโครมา300อันนี้ก็ เปรียบเสมือน6 ล้อคันนี้ไม่ต้องมีคนขับ <laughs> แต่จ้างเขา300ครับจ้างวันละ300โซนอำเภอบ้านกรวดเขาจะจ้าง คนขับ6 ล้อ300กินอยู่ฟรี อยากดูสุดบูม ไม่เห็นตักสักที อ่ะถอยไป ตักเร็วเหมือนกันครับแต่ว่าขุดวิ่งแค่3 คัน อ่ะสุดแล้วเอายัง สุดบูมก็ต้องเคลียร์เจ้าหิน เจ้าดินก้อนใหญ่ๆออกหมดเลยครับ แต่เขายังไม่เคลียร์ออก ริมตรงนั้นก่อน อันนี้ก็จมล้อหน้าจมมาเหมือนกันครับ อันนี้มาเก็บงานครับช่วงฝนตก ทำค้างไว้ ก็เหลือไม่เยอะครับประมาณ 30-40 เที่ยว โอ้ แตรไฟฟ้าครับ ลูกละ 700 ไม่ได้ไปดูเลย แบบไหนดังดี เอาวนกันไปสามคันนี่แหละ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หกล้อดั้ม Green ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ